ปลูกยางนาระยะ 2x2 เมตร อายุ 4 ปี โตแค่ไหนมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกคนมาดูแปลงยางนา ปลูกเป็นแถวระยะ 2x2 เมตรนะครับ ซึ่งแปลงยางตรงนี้ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอายุ 4 ปี พาทุกคนมาดูนะครับว่าในการปลูกต้นยางนา ถ้าเราปลูกเป็นแถวนะครับระยะ 2x2 เมตร มันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือลักษณะของ ต้นยางนานะครับนี่นะครับก็ปลูกเป็นแถวก็ถือว่า สวยดีนะครับ ระยะห่าง 2x2 เมตร เดี๋ยวพาทุกคนมาชมนะครับ นี่นะครับนี่ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับ ใบก็ร่วงเยอะเลยนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าระยะกลางดีนะครับ 2x2 เมตรนะครับ นี่เห็นไหมครับ พาทุกคนมาชมมีต้นสวยๆเลยนะครับ ข้อดีของการปลูกถี่ๆก็คือว่ามันจะได้ต้นยางนาที่ต้นสูงตรงนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้นสูงตรงดีมากเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราปลูกระยะชิดเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ต้นยางนาเนี่ยมันแย่งกันสูง แย่งกันหาแสงแดดนะครับ ก็จะได้ต้นที่สูงๆนะครับ ไม่ค่อยมีกิ่งเห็นไหมครับนี่นะครับ ซึ่งแปลงยางตรงนี้นะครับ ก็ปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีระบบน้ำนะครับ ก็คือปลูกแล้วทิ้งเลยนะครับ ให้ธรรมชาติดูแลนะครับ ก็โตดีนะครับ ต้นก็ใหญ่ตรงดีมากนะครับ ก็เป็นธรรมดาของต้นไม้นะครับ ต้นมันก็อาจจะไม่เสมอกันนะครับ บางต้นก็เล็ก บางต้นก็ใหญ่นะครับ ก็ ขึ้นกับการตั้งตัวได้เร็วนะครับ ต้นไหนตอนที่ปลูกครั้งแรก ตั้งตัวได้เร็วนะครับ ก็จะต้นใหญ่ บางต้นตั้งตัวได้ช้านะครับ สูงใหญ่ไม่ทันเพื่อน ก็จะต้นเล็กครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับเนี่ยต้นเล็กมากเลยนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย นี่แต่ต้นนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในส่วนนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่โดยเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือระยะเฉลี่ย อันนี้คือขนาดเฉลี่ยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าโตสม่ำเสมอดีนะครับนี่ ตรงนี้จะอยู่กลางสวนเลยนะครับ แต่ก็โตดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ช่วงนี้ต้นไม้มันก็จะได้รับแสงแดดทุกต้นเลยนะครับ ก็จะยังไม่ทิ้งห่างกันนะครับ แต่ในอนาคตนะครับ ต้นไม้มันก็จะอาจจะโตไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็เล็กนะครับ นี่ไหมครับ ถือว่าสวยดีมากเลยครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ผมก็มองว่า เป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่คิดจะปลูกต้นยางนานะ อันนี้คือปลูกชนิดเดียวเลยครับนี่คือมีแต่ต้นยางนาเลย ไม่มีต้นอย่างอื่นเลยนะครับ ในระยะนี้นะครับประมาณ 2x2 เมตร ก็จะได้ต้นยางนาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ การเดินชมเลยนะครับนี่ครับ บางต้นก็เล็กบางต้นก็ใหญ่แต่โดยเฉลี่ยก็ถือว่าโตสม่ำเสมอโตใกล้เคียงกันดีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะต้นใหญ่กว่าด้านในนิดหน่อยนะครับ ก็พาคนมาดูเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าหลังจากที่อายุ 5 ปี 10 ปี 15 ปี ต้นยางนาที่ปลูกระยะ 2x2 เมตรปลูกเป็นแถวนะครับแล้วก็ปลูกชนิดเดียวกันเลยนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าสวนยางนาแห่งนี้นะครับเมื่อมันอายุมากขึ้นจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ